คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ เราอยู่ที่ตำบลชอนสารเดช อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กราคาเบาๆค่ะ เนื้อที่นะคะ แปลงละสองไร่ เหลือสามแปลงนะคะ สองไร่ราคา สามแสน บาทนะคะ เท่ากับไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ทั้งหมดนะคะ แต่ละแปลงนะคะ หน้ากว้างประมาณ สี่สิบ เมตร ด้านข้างลึก แปดสิบ เมตร เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ เหลือสามแปลงนะคะ ราคา สามแสน สามแสน บาทถ้วนนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆไม่มีแล้วนะคะ ที่ดินลักษณะจะเป็นพื้นที่ไร่นะคะ จะเห็นวิวเขาสวยงามเลยค่ะ แปลงนี้วิวเขาจะชัดเจนมากเลยนะคะ เพราะอยู่ใกล้กับจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ น้ำประปาไฟฟ้าเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ติดกับเราเลยนะคะ ห่างเพียงร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ ลงจากถนนลาดยางเพียงห้าร้อยเมตรนะคะ การเดินทางนะคะ จากกรุงเทพมหานครประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร สะดวกทั้งสองเส้นทางเลยนะคะ มาจากถนนสระบุรีหล่มสักสาย ยี่สิบเอ็ด นะคะ เข้าแยกสีเทพของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เข้ามาประมาณ สามสิบ กิโลเมตร หรือจะใช้ถนนหมายเลขหนึ่งนะคะ ถนนพหลโยธินจากแยกหนองม่วงมา สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เรียกว่าราคาเบาๆ แถมยังได้ทำเลดีด้วยนะคะ จะเดินทางไปจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดนครสวรรค์ก็สะดวกค่ะ มาจากสายเอเชียก็เข้าจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็มาถึงแปลงนี้ได้เช่นกันนะคะ สนใจสอบถามนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เดี๋ยวจะขึ้นผังให้ดูอีกรอบนึงนะคะ หรือถ้าต้องการจะเหมายกแปลงนะคะ ก็มีราคาพิเศษนะคะ หกไร่นะคะ สอบถามได้นะคะ ย้ำราคากันอีกทีนึงนะคะ ไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แปลงละสองไร่ เหลือสามแปลงนะคะ ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ เหมาะทำบ้านสวนเกษตร ทำบ้านพักตากอากาศ ปลูกซื้อไว้ปลูกต้นไม้ก็เหมาะนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ